สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook FC ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ ได้ประกันตัวแล้วยายแตนกระซิบข้างหูชัยพลเข็ดแล้วจ้าจะไม่บ้องหูที่รักต่อหน้าคนอื่นอีกแล้วจ้าเป็นที่แน่นอนแล้วว่าสองคนนี้จะแอบบ้องหูกันในที่ลับฮ่าฮ่า ลองมาฟังความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์นะครับคนแรกบอกว่าขอถามป้ายานหน่อยครับทำไมคดีที่ตาพลฟ้องนายคนหนึ่งที่หัวล้านคดีไม่คืบหน้าสักทีแต่คดีที่ตาพลโดนมันใช้เงินประกันเป็นว่าเล่นไม่รู้กี่คดีเมื่อเห็นว่าตาคนนี้จะฟ้องเรียกค่าเสียหายกับตาพลยายแตนอีกงงครับถัดมานะครับบอกว่าคดีถูกเลื่อนไต่สวนเพราะติดโควิดค่ะดูเหมือนจะเลื่อนไปเดือนตุลาคมแต่ ป้าน่ะจำวันไม่ได้ นอกจากนี้นะครับยังมีความเคลื่อนไหวของข่าวนะครับ อัยการฟ้องแล้วลุงพล จำเลยที่1ป้าแตนจำเลยที่2คดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่ คดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่ล่าสุดอัยการจังหวัดมุกดาหารสั่งฟ้องแล้วโดยมีลุงพลเป็นจำเลยที่1โดน3ข้อหาทำให้คนตายโดยเจตนาและป้าแตนภรรยาจำเลยที่2ถูกแจ้ง1ข้อหาร่วมดัดแปลงสภาพศพ เวลา 10 นาฬิกาวันที่ 7 กันยายนที่สำนักงานอัยการจังหวัดมุกดาหาร ทนายรัชพลศิริสาครทนายความเดินทางมาพร้อมกับนางสมพรหลับโพหรือป้าแตนและนายชัยพลวิภาหรือลุงพลภายหลังป้าแตนถูกแจ้งข้อหาร่วมกระทำผิดกับผู้ต้องหาโดยร่วมกันกระทำการใดๆแก่ศพของน้องชมพู่หรือสภาพแวดล้อมในบริเวณที่พบศพก่อนการชันสูตรพลิกศพเสร็จสิ้นในประการที่น่าจะทำให้การชันสูตรพลิกศพหรือผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไปตามปวิอาญามาตรา 150 เมื่อวันที่ 4 กันยายนที่ผ่านมาโดยบรรดายูทูบเบอร์ที่เกาะติดความเคลื่อนไหวของลุงพลและป้าแตน ตามมาให้กำลังใจเช่นเดิมด้านทนายรัชพลศิริสาครทนายความเผยว่าขั้นตอนวันนี้ได้พาป้าแตนเข้าพบอัยการจังหวัดซึ่งต่อจากนี้ยังไม่ทราบว่าอัยการจังหวัดจะยื่นฟ้องพร้อมส่งตัวป้าแตนในวันนี้เลยหรือไม่ซึ่ง จะต่อสู้คดีถึงที่สุดเพราะเชื่อว่าลุงพลและป้าแตนคือผู้บริสุทธิ์และบอกป้าแตนให้เตรียมหลักทรัพย์ประกันตัวมา 50,000 บาทหากได้ประกันตัว ด้านนางสมพรหลับโพหรือป้าแตนบอกว่าก็มีความเครียดอยู่บ้างแต่จะเอาความเครียดมาเป็นกำลังใจ ตัวเองพร้อมที่จะสู้เพื่อให้ทุกคนรู้ว่าเป็นผู้บริสุทธิ์สำหรับวันนี้เตรียมหลักทรัพย์มา 50,000 บาทโดยมีหลายคนมาให้กำลังใจรวมถึงคุณแม่คือนางสมควรหลับโพก็มาให้กำลังใจด้วย ด้านพันตำรวจโท นิเวศ เด่นนินนาถอัยการจังหวัดมุกดาหารเปิดเผยกับผู้สื่อข่าว จะมีการ สั่งฟ้องลุงพลและป้าแตนเกี่ยวกับคดีน้องชมพู่ในวันนี้เลยโดยนำส่ง ผู้ที่ถูกกล่าวหาไปยังศาลจังหวัดมุกดาหารมีลุงพลป้าแตนจำเลยที่ 1 ถูกแจ้ง 3 ข้อหา 1. พรากผู้เยาว์ 2. ทำให้คนตายโดยเจตนาปล่อยปละละเลยเด็กจนถึงแก่ความตายและ 3. ดัดแปลงสภาพศพขณะที่ป้าแตนจำเลยที่ 2 ถูกแจ้งข้อหาเดียวร่วมดัดแปลงสภาพศพในส่วนของลุงพลมีหลักฐานเชื่อมโยงถึง จึงแจ้งข้อหาทำให้คนตายโดยเจตนาซึ่งทางอัยการมีหลักฐานพร้อมสืบส่วนหลักฐานที่เชื่อมโยงป้าแตน จนมีการแจ้งข้อหาร่วมดัดแปลงสภาพศพมาจากหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ ความคืบหน้าล่าสุดจากทางเพจ Facebook ของทนายรัชพลสิริสาครได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ 14:43 น.ลุงพลป้าแตนได้ประกันตัวแล้วรอทำเอกสาร ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความยินดีนะครับและแสดงความคิดเห็นดังนี้คนแรกบอกว่าขอบคุณมากค่ะลุ้นจนเครียดถัดมานะครับบอกว่า เห็นข่าวพ่อแม่ลูกหายแล้วร้องไห้ ยอมรับว่าสะเทือนใจแต่ย้อนไปอีกข่าวลูกหายไป แต่พ่อแม่ทำหน้ากังวลทำให้เกิดความสงสัยให้แก่ผู้คนบอกตรงๆไม่มีความสงสารเห็นใจพ่อแม่ของเด็กเลยผิดกับข่าวใหม่นี้สงสารพ่อแม่ของเด็กมากเลยทั้งที่ยังไม่รู้เลยว่าลูกเป็นหรือตายแต่ความรู้สึกมันได้ตามวิสัย หัวอกพ่อแม่อันนี้น่ะความเห็นส่วนตัวอย่าด่าค่อยเด้อ คนถัดมานะครับบอกว่า เขาจะเอาเงินถัดมานะครับบอกว่า เต็มที่เลยนะคะขอให้บุญรักษาคุ้มครองให้ชนะคนชั่วที่เอาดีใส่ตัวเอาชั่วให้คนอื่นขอให้พวกฝ่ายตรงข้ามแพ้ภัยตัวเองสาธุถัดมานะครับบอกว่าได้ยินว่าฝ่ายค้านมาค้านด้วยใช่ไหมครับถัดมานะครับบอกว่า แท็กทีมทนายสุดยอด3คนดีใจค่ะถัดมานะครับบอกว่าดีใจด้วยค่ะทนายเก่งถัดมานะครับบอกว่า วันๆหาแต่เรื่องถัดมานะครับบอกว่าขอชื่นชม ทีมทนายค่ะสุดยอดเก่งทุกท่านเลยดีใจแทนลุงกับป้าที่มีผู้มีความรู้ความสามารถคอยให้ความช่วยเหลือไม่งั้นคงจะแย่แน่เลยขอให้ทีมทนายทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญนะคะถัดมานะครับบอกว่า ขอบคุณค่ะคุณทนายและทีมทนายทุกท่านค่ะ ถัดมานะครับบอกว่าขอบคุณท่านทนายมากๆนะคะ ถัดมานะครับบอกว่า มั่นใจทีมทนายตั้มทุกท่านค่ะ ความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook FC ทีมงานทนายประชาชนเคยได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ วันนี้ดูคลิปที่ทนายรัชพลพายายแตนไปรับทราบข้อกล่าวหา ที่มีการไลฟ์ผ่านช่องลุงพลป้าแตนแฟมิลี่ มีอยู่ตอนหนึ่งที่อีชั้นไม่ค่อยเห็นด้วย แม้จะรู้ว่าชัยพลแค่ล้อเล่น แต่จะทำให้ทนายและ FC ทนายต้องเดือดร้อนรำคาญใจอีกจนได้ กับเรื่องเงินเงินทองทองที่ชัยพลพูดทำนองว่า ครั้งหน้าที่ต้องมีการประกันตัวยายแตน ทนายต้องเตรียมเงินมาประกัน ตนไม่มีเงินแล้ว ชัยพลพูดแบบนี้จะทำให้ทนายตั้มโดนกล่าวหา เรื่องหลอกเอาเงินเข้ามูลนิธิ แต่ไม่มีช่วยจ่ายค่าประกันตัวให้ในคดีชัยพล ตามที่ FC ตั้งใจ เรื่องที่ลาเต้กล่าวหาว่าทนายตั้มไปรีดเงินชัยพล ยังไม่มีการอธิบายช่วยคลี่คลายให้ทนายตั้ม แต่พลาดพูดเล่นแบบนี้ไม่เป็นผลดีต่อทนายเลยจริงๆ ทนายมีหน้าที่ช่วยในด้านคดีให้ลูกความไม่มีหน้าที่ออกเงินประกันตัวให้ ถ้าเดือดร้อนจริงๆ คุยกับทนายเป็นการส่วนตัวน่าจะดีกว่าค่ะ เท่านี้ทนายก็โดนพวกมุนีลาเต้ใส่ร้ายว่าชัยพลโดนคดีเยอะ ยายแตนโดนหมายเรียกเพราะทนายเป็นเหตุ ระมัดระวังคำพูด อย่าให้ทนายต้องเดือดร้อนรำคาญใจเพิ่มเลย ลองมาฟังความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์นะครับ ภายหลังที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไป ซึ่งผู้โพสต์นะครับได้มาคอมเมนต์ไว้อีกว่า อีชั้นติงเตือนดีๆ หวังว่า FC ชัยพลจะไม่เอาไปว่าอีชั้นด่าลูกความทนายนะคะ อย่าสักแต่ใช้คำหยาบคำแรงกันนักเลย อะไรเห็นไม่ควร เราก็น่าจะติงกันได้ ถัดมานะครับบอกว่า อ่านตามเพจข่าวก็ว่าทนายแหลกเงินชัยพล อ่านแล้วก็โมโห ถัดมานะครับบอกว่าอันนี้เห็นด้วยอย่างยิ่ง ลุงพลคำพูดลุงน่ะจะทำให้ตัวเองเดือดร้อน ดูคลิปหลายๆ ครั้งละ ความคืบหน้าจากทางกลุ่ม Facebook FC ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ ถ้าป้าลุงโดนเรื่องขน ถ้าจำไม่ผิด ลุงเคยให้สัมภาษณ์ ตอนเจอศพน้อง ลุงเป็นคนเอาเสื้อของลุงไปคลุมร่างของน้องนะ เพราะมีภาพ มันอุจาดตา ลุงเลยคลุมไว้ แล้วเส้นขนอาจจะมาจากเสื้อตัวนั้นก็เป็นได้นะ คนที่เจอพร้อมลุงก็เห็นเหตุการณ์นี้ ดังนั้นจะเอามาเป็นตัวยัดข้อหาไม่ได้ ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่าใช่ค่ะ เพราะที่เห็นตามข่าวตอนนั้นลุงเอาเสื้อคลุมให้น้องค่ะ ถ้าบริเวณใกล้เคียง ลุง เอาของออกจากเป้ที่แม่น้องเตรียมให้ออกมาวางด้วยอาจจะตกตอนนั้นก็ได้ถัดมานะครับบอกว่าถ้าจำไม่ผิดลุงเอาให้ตำรวจคลุมนะคะไม่ได้คลุมเองถัดมานะครับบอกว่าแต่ก็เป็นเสื้อลุงอยู่ดีถัดมานะครับบอกว่าแต่ตำรวจไม่สนเลยแปลกดีค่ะเรื่องนี้แปลกถัดมานะครับบอกว่าไม่ได้เจอขนที่เสื้อคลุมน้องแต่เจอที่กางเกงที่โดนถอดออกถัดมานะครับบอกว่าโคนันทั้งหลายต่างแย่งกันถกคดีจะจบแล้วปล่อยไปตามกระบวนการเถอะเพราะศาลเป็นคนพิจารณาพิพากษาแล้วตอนนี้ไม่ใช่ตำรวจถัดมานะครับบอกว่า เขาห้ามยุ่งกับศพไม่ใช่หรอครับ ถ้าตอบแบบนี้ก็โดนคดีเหมือนกันถัดมานะครับบอกว่าไปฟังทนายรัชพลพูด ตำรวจโคตรจะตลกมากนะข้อหาที่แจ้งสมพร ว่าร่วม กันจัดการท่าทางของศพ ช่องสมพรวงเล็บลุงพลป้าแตนถัดมานะครับบอกว่าตำรวจคงเร่งปิดคดีโยน ให้ไปจบที่ศาลถัดมานะครับบอกว่าเจอขนที่กางเกงน้องที่โดนถอดห่างจากศพถัดมานะครับบอกว่า ของมันจะหล่นอยู่3เส้นนี่เกินไปนะถ้าสมมติเดินมาแล้วหล่นน่ะ มันจะง่ายดายขนาดนั้นเลยเหรอ ไม่ใช่ไปค้นบ้านและหยิบมาหรือสายลับ